สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back Boom Review ค่ะ ทุกการรีวิวไม่มีสปอนเซอร์ซื้อจริงใช้จริงรีวิวแบบไม่อวย คลิปนี้นะคะจะมารีวิวคุชชั่นฉบับคนเป็นสิวอย่างเรา คุชชั่นที่ใช้และชอบจะมาแนะนำกัน ที่ไปซื้อแบบซองมาลองใช้ในเซเว่นใช้ได้แค่ สอง วัน ชอบมากสั่งเป็นตลับมาอายี่ห้อของ Derra นะที่เราไปซื้อมาทดลองใช้ในเซเว่นเป็นแบบเป็นซองนะคะ แบบพกพาง่ายลังเลแบบว่าอยากจะลองซื้อทดลองใช้ก่อนจะไปซื้อตลับจริงก็ไปหาซื้อกันได้ที่เซเว่นมาลองใช้ก่อนเนาะเผื่อบางคนอาจจะใช้แล้วไม่ชอบ บางคนใช้แล้วแบบว่า เอ้ย มันเหมาะแล้วก็เข้ากับหน้าเรานะคะ หน้าซองของเขายี่ห้อ Derra นะคะ มีสารกันแดด เอส พี เอฟ ยี่สิบห้าบวกบวกให้คำเคลมของเขานะคะ เขาบอกว่า ปกปิดติดทนนาน สิบแปด ชั่วโมง คุมมัน คุมเหงื่อ กันน้ำ แล้วที่แบบว่าได้หยิบเจ้า Derra มาทดลองใช้ก็เพราะเขาเขียนว่า คนเป็นสิวใช้ได้ เออ เป็นสิวอย่างเราเนี่ยแบบชอบในการแต่งหน้า แต่มันหายากมากที่จะหาพวกคุชชั่นหรือว่ารองพื้นอะไรที่แบบใช้แล้วเนี่ยมันไม่อุดตันผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นอะไรที่แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งการทำความสะอาดก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนเป็นสิวอย่างเราต้องแบบล้างให้สะอาดเอี๊ยดเท่านั้นเนื้อคุชชั่นของเจ้ายี่ห้อ Derra นะคะของเขานะคะ ที่บูมเลือกใช้มาก็เป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะสำหรับคนที่แบบว่าผิวผิวสองสีเป็น medium natural นะคะบูมคิดว่าเบอร์ ศูนย์สอง เนี่ยที่เลือกใช้มาเนี่ยก็คือมันเหมาะกับหน้าผิวสองสีกับบูมมากที่สุดแล้ว เนื้อของเขาเกลี่ยง่ายมาก แล้วมีความเป็นมอยหน่อยๆ มันทำให้แบบว่า ชุ่มชื่นบนใบหน้า แล้วก็มันทำให้แบบว่าเนื้อที่เราสัมผัสลงใบหน้าเนี่ยมันเกลี่ยง่ายสุดๆ เบลอผิวได้ระดับปานกลางนะคะ ไม่เป็นคราบไม่วอกไม่ลอย ไม่เป็นหยาคุมมันได้ค่อนข้างดี ความปกปิดที่แบบปานกลางนะ เน้นแบบ natural look นะคะ I love เลย อันนี้นะคะเป็นตลับที่บูมอ่ะถอยมา ตลับของเขามีความแบบว่าน่ารักปุกปิกมาก มีความแบบหรูแบบ glam เป็นสาวแบบติด glam แบบทองทองนะ เดี๋ยวมาดูด้านในของเขานะคะ แบบตลับเป็นกระจกมาให้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นพับ ซึ่งบอกได้เลยว่าบูมชอบพับของเขามาก พับของเขามีความนุ่ม มีความเนียน ศูนย์สอง สีมีเดียมนะคะแบบอ่ะ ตัวนี้คือทาไม่วอก แล้วก็เนื้อคุชชั่นของเนื้อเนื้อคุชชั่นของเขาเนี่ยดีมาก อืม เดี๋ยวผมทาให้ดู คือไม่ต้องแบบว่าแตะเยอะนะ แค่แบบว่าปาด คุชชั่นบนแบบว่าบนผิวตรงเนี้ย คือมันก็ติดแล้วอะ ปึ๊บ อ่ะ ถ้าใครสะดวกลองซื้อใช้ก่อนจะซื้อเป็นตลับจริงนะคะ แนะนำให้ซื้อแบบเป็นซองมาใช้ก่อนก็ได้ในเซเว่น ถ้าใช้แล้วชอบเมื่อไหร่ก็ไปซื้อเป็นตลับจริงมา แล้ว trick ของการใช้คุชชั่นของบูม อย่างเช่นเราใช้คุชชั่นตัวเนี้ยหมดใช่ไหมบูมก็อาจจะซื้อเป็นตัวแบบ ตัวซองเนาะ เป็น refill แล้วก็บีบใส่มาเติมอย่างเงี้ยบูมว่ามันก็ฉลาดในการใช้ เออนะ อันนี้ก็ trick ของแต่ละคนนะ ก็จบการรีวิวแล้วค่ะ เป็นคุชชั่นที่ใช้แล้วชอบ เป็นคุชชั่นที่เหมาะสำหรับสาวๆ คนเป็นสิว ใช้แล้วไม่อุดตันแน่นอน หน้าฉ่ำแล้วก็ให้ลุคแบบ natural ยืนยัน confirm ว่าใช้ดีค่ะ ทุกการรีวิวไม่มีสปอนเซอร์ ซื้อจริงใช้จริงรีวิวแบบไม่อวยค่ะ อย่าลืมฝาก subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าเกิดใช้ยี่ห้อไหนเราชอบเดี๋ยวจะมารีวิวกันค่ะ